สามสอง
สวัสดีค่ะ
อ่าสัญญาณเป็นยังไงบ้างเอ่ย เนาะอ่ะ
สวัสดี ตอนนี้มีกี่
ประเด็นค่อนข้าง
สดสดร้อนร้อน่
ใช ต้องบอกว่าเป็นข่าวด่วนเลยของวันนี้
ๆใช่
พร้อมหรือยัง
สวัสดีใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอากัน
อ่ะ
ห้าสี่สาม อ่าวันนี้นะคะอยู่กับแบบแล้วก็พี่ฝนนะคะ
เออ
วันนี้เป็นยังไงบ้างเมาส์มอยคอมเมนต์ ทอยทอยนักแสดงหนุ่มซีรีส์วาย่
ใช
แล้วก็ยังมีเรื่องของคุณนามมิสแกรนด์ที่เมื่อวานเขาไป
อ่าไปฟังหมายเรียก
อ่าบางไฟไปฟังใหม่หรือ
อ่าหมายเรียก <laughs> หมายเรียกหมายเรียกที่สอนอนางเลิ้งเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตกันก่อนยอดผู้ติดเชื้อวันนี้
อืม หนึ่งพันแล้ว
ใช่วันนี้เยอะมาก
สวัสดี ยี่สิบเจ็ด คนนะคะ สวัสดีค่ะ
อืม
กระตุกไหมคะ เหมือนจะกระตุกเลยใช่ปะ
สามสิบสองคนแล้วเนาะกระตุกไหมคะทางบ้านช่วยคอมเมนต์บอกเราหน่อยเนาะว่าเสียงชัดไหมภาพชัดไหมนะคะ
กระตุกมากไหมอ่ะ ใช่ กระตุกไหมอ่ะ ไม่อยากให้กระตุกเลย เพราะว่าวันนี้ประเด็นแบบ
เออ
อยากเมาส์มอยมากอ่ะ
จริง บางหลายคนเนี่ยอาจจะเป็นแฟนคลับของหนุ่มคนนี้ก็เป็นได้
อ่า ใช
แฟนคลับหลายคนก็ช็อกเหมือนกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น
่ ช็อก เพราะเราแบบอ่านข่าวแล้วเราก็ช็อกเหมือนกัน
ใช่ เราตื่นเช้ามาเราเห็นข่าวเขาแบบตอนแรกนึกว่าอีกทอยหนึ่ง
เออ อืมเออดูว่าเป็นทอยปฐมพงษ์อ่ะเออแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทอยปฐมพงษ์นะคะเป็นทอยทอยเล่นซีรีส์วายเรื่องฮูอะไรนะ
เออ เออ
วาย อาร์ ยู
อ่า
พอเรื่องอ๋อเรื่อง
เขาเป็นพระเอกไหม
เรื่อง Why Are You the Series พอรักใช่หรือเปล่าเออพอรักใช่เปล่า
อืม อืมอ่ะมาเริ่มกันเลย
ยังกระตุกอยู่ไหมคะทีมงานดีแล้วดีแล้วอ่ะทีมงานบอกว่าดีแล้วอ่ะเรามาเริ่มกันเรื่องของที่อันนี้เลยเมื่อเช้าสำหรับเรื่องของ
อ่ะโอเคมา ใช่ อืม
ทอยทอยเพราะว่าเมื่อช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งของวันที่หกสิงหาคมเนาะสน.คันนายาวเนี่ยได้รับแจ้งเหตุแทงกันตายที่บ้านเลขที่
อืม อืม
หนึ่งศูนย์สี่ทับสองศูนย์เก้า ถนนเรียบคลองสองแขวงบาง
อืม บางชัน
อ่าแขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพ
ค่ะ
เออแล้วก็ที่ซึ่งซึ่งที่เกิดเหตุก็คือ
อืม เป็นบ้านทาวน์โฮมสูงสองชั้นเนาะมีรั้วรอบขอบชิดนะคะพื้นที่ประมาณสามสิบสองตารางวา
อืม ค่ะ อืม
ในห้องนอนเนี่ยชั้นห้องนอนอยู่ชั้นสองนะคะพบศพหญิง
ค่ะ
เอาอันนี้
สาวนะคะขอเปิดเผยชื่อเนาะชื่อ
คุณ
นางสาว
ชัด
ชัสลันนะคะหรือว่า
เอาชื่อชื่อยาวว่าชัดสรันอ่าหรือ
อ่าชัสลันขอสงวนนามสกุลเนาะ
เออหรือพิมพ์นะคะ
อ่าอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
อืม
สภาพอ่า
ของศพเนี่ยเออสภาพของผู้เสียชีวิตเนี่ยคือสภาพนอนหงายอยู่ที่พื้นห้องข้างเตียงนอนสภาพสวมสภาพสวมชุดเดรสสีดำลายดอกไม้มีบาดแผลถูกแทงที่หน้าอกกว่ายี่สิบแผล
อืม ค่ะ อ่า อืม โอ้โห
อ๋อ
คือแทงพูดตรงๆแทงแค่บาทเนี่ยก็เจ็บไม่ไหวแล้ว
ใช่เออ
อันนี้คือแบบแทงยี่สิบแผล
ถูกแทงยี่สิบแผลอ่ะ
อะ เราก็เลยกลับมาคิดว่าน้องผู้ชายอ่ะ
เออ
เออหรือว่าน้องจะแบบมีภาวะทางจิตใจอารมณ์
ใช่
อะไรแบบนี้หรือเปล่าถึงแบบ
เออ
มันค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันอืม
รุนแรงมากยี่สิบแผล ทรมานนะอืม
มากอ่ะ
นั่นแหละซึ่งส่วนผู้ก่อเหตุก็คือนายธนภัทรชนะกุลพิสารหรือทอยทอยอายุยี่สิบเอ็ดปีอ๋ออายุยี่สิบเอ็ดปีเองอ่ะ
ค่ะ อืม
เออเป็นนักแสดงซีรีส์เรื่อง Why Are You the Series พอรักใช่เปล่าซึ่งก็ออนแอร์ทางช่องวัน
อ่า
เออซึ่งแฟนหนุ่มของผู้ตายเนี่ยก็คือยืนรอมอบตัวเจ้าหน้าที่ด้วยสีหน้าที่ตื่นตระหนก
อืมเขาบอกว่าเขาบอกว่าน้องไม่ได้มีอ่าอาการหรือว่าความคิดที่จะหลบหนีเลยก็คือ
อืม อ่า
ตอนเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยน้องก็เข้ามอบตัวโดยทันทีเนาะ
ใช่แล้วซึ่งข้างตัวของไอ้ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือน้องทอยทอยนะคะข้างตัวเนี่ยมีมีดปอกผลไม้ยาวประมาณห้านิ้วเปื้อนเลือดตกอยู่แล้วก็ตำรวจก็จึงเก็บไปเป็นบันทึกไว้เป็นหลักฐานเธอเห็นมีดปะ
อืม อ่า ยังไม่เห็นเลยฉันยังไม่เห็น
นี่นี่เดี๋ยวฉันให้ดูมีดเป็นมีดที่รู้สึกว่าน่ากลัวมาก
เออ อืมอ่ะทุกคนทุกคนเห็นข่าวกันหรือยังคะเมื่อเช้านี้
เดี๋ยวฉันให้ดูก่อน ใช่เมาท์มอยกันหน่อยทุก มันยาวมากอ่ะ
ใช
เออ เธอ
่
น่ากลัวมาก
มีดมีขนาด
ดูสีดูสีหน่อยดิ
ค่อนข้างเล็ก แต่ว่าแหลม
ใช่ เออ ยาวประมาณห้านิ้วเลยอ่ะ
อืม
แล้วแบบ อือหือแทงก็โอ้สุดมีดอ่ะ
ได้ปะ
เออ
แรงมาก เออ แล้วก็จากการสบ
ไม่ไม่งั้นจะเปิดม่าน
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะ
อ่าค่ะ
น้องทอทอยก็ได้รับสารภาพว่ากำลังคบหากับผู้เสียชีวิตเนาะ
สรุปยังฟ้าอยู่ปะ
อืม
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนั่งดื่มสุรากันอยู่ด้านล่างสองคน จนกระทั่งเวลาสี่ทุ่มนะคะ
ค่ะ
คือสี่ทุ่มของวันที่ห้าเนี่ย ก็ได้ขึ้นห้องนอนตามปกติ แต่พอเข้าห้องนอนแล้ว เกิดมีปากเสียงทะเลาะกัน
ค่ะ
เรื่องที่ตนต้องทำงานในวงการบันเทิง
อ่า
จากนั้นผู้ตายก็พูดขึ้นมาทำนองว่าให้เก็บของออกจากบ้านไปเลยนะ
ค่ะ
ตนจึงเก็บข้าวของตามที่บอกนะคะตามที่ผู้ตาย
อืม อืมค่ะ
แต่ผู้ตายเนี่ยไม่หยุดมโนไม่หยุดโมโห
ไม่หยุดโมโห
เดินลงไปหยิบมีดที่ห้องครัวขึ้นมา
ค่ะ เออ
กลัวว่าจะทำร้ายตัวเองจึงเข้าไปเก็บมีดจนเกิดการยื้อแย่งมีดกันนะคะ
ค่ะ อืม
อ่า จนเป็นเหตุให้ผู้ตายเนี่ยถูกแทงเข้าที่หน้าอกหลายครั้ง
อ่า
เจ้าหน้าที่ไม่ได้ปักใจในการให้ให้การ
ใช่
ใช่ เจ้าหน้าที่เนี่ยจึงส่งเจ้าหน้าที่กองหลักสูตรกองพิสูจน์หลักฐาน
ค่ะ
ไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะ แล้วก็พร้อมส่งศพเนี่ยไปชันสูตร และควบคุมทอยทอยให้มาสอบปากคำอย่างละเอียดก่อน
อืม
ที่จะดำเนินคดีตามขั้นตอนตามกฎหมาย
อืม ก็คือง่ายก็คือนั่งดื่ม
นั่งดื่มเบียร์กันนั่นแหละอ่า
ดื่มแอลกอฮอล์อ่า กันสองคนแล้วก็
อืม
พอสี่ทุ่มเนี่ยก็เข้าห้อง
อ่าใช่
แล้วเข้าห้องไปก็ทะเลาะกันทะเลาะกันเรื่องที่
หนุ่มทอยทอยทำงานในวงการบันเทิง
อ่า ในวงการบันเทิงแล้วก็มีปากเสียงกันแล้วผู้ฝ่ายหญิงเนี่ยก็เหมือนแบบไล่ฝ่ายชายเนี่ยให้ออกไปจากห้อง
อืม ออกจากบ้านไปซะอืม
แล้วฝ่ายชายก็โอเคเก็บของจะออกจากห้องแล้วฝ่ายผู้เสียชีวิตเนี่ยก็
อ่า ผู้เสียชีวิตด้วยความโมโห ก็เลยเดินลงไปชั้นล่างไปที่ห้องครัว
อ่าก็ อ่าไปครัวไปหยิบมีด
ไปหยิบมีด
อ่า แล้วก็ฝ่ายชายก็กลัวว่าจะโดนทำร้าย
มาเพื่อ
ก็เลยมีการแบบยื้อแย่งกันอ่า
ใช่โดนทำร้ายด้วย อืม
เพื่อป้องกันตัวหรือเปล่า
ใช่ ผู้ชายเนี่ย
อ่า
ทางทางน้องทอยทอยบอกว่า หนึ่งคือกลัวเขาจะทำร้ายตัวเราเอง
อ่า
และสองคือกลัวเขาจะทำร้ายตัวเอง
อ่า ก็เลยมีการ
ก็เลยไปแย่งมีดมา
ยื้อแย่ง เออ แต่ที่หลายคนเขาสงสัยก็คือยื้อแย่งกันยังไงอ่ะ
ให้มันแทงเข้าไปหลายครั้ง
ให้มัน เออมันตั้งยี่สิบอะ
ถูกปะ
คือสมมุติถ้าไม่ตั้งอ่ะถ้าเอาอย่างนี้นะ คือไม่ตั้งใจที่จะ
อืม
ทำร้ายฝ่ายหญิงใช่ปะคือถ้ายื้อแย่งกันแล้วแบบแทงไปแผลแรกอะ
อืม
มันต้องตกใจแล้วก็หยุดได้แล้วใช่ปะแต่อันนี้คือแย่งยังไงให้มันถึงยี่สิบอะอ่ะสักสามสักห้าเราก็ยังพอเข้าใจเนาะ
ใช่ อืม
แต่ ยี่สิบแผลเออ เรารู้สึกว่าแบบ
คือเรามองในมุมเราอะ
อืม
แผลเดียวอะควรตกใจแล้ว ถ้าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายร่างกายกันอะนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือเราโดนแค่แบบแค่บาดอะอย่าว่าอย่าใช้คำว่าแทงเลย
อืม
ถ้ามันแค่บาดอะเราก็ตกใจแล้ว มันก็ควรพอแล้วแค่นั้นแต่นี้มันเป็นสิบครั้ง
ใช่ค่ะ อืม
มันไปถึงยี่สิบครั้ง
ใช
จ่นทำให้ฝ่ายหญิงเสียชีวิต
มันอาจจะแบบ เออ ซึ่งหลายคนอาจว่า ยี่สิบ ครั้งเนี่ย มันไม่ใช่พลาดพลั้งแล้วอาจจะเป็นความตั้งใจหรือเปล่า
ใช่
เออนั่นแหละ
อืม หรือว่าหลายคนก็สันนิษฐานว่า แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเจตนาฆ่าได้หรือเปล่า
เออหรือว่าระหว่างที่แบบ ที่แบบเออมีการยื้อแย่งกันหรือแบบอาจอันเนี้ยอาจจะแบบโมโหเหมือนกันขาดสติอะไรแบบนี้หรือเปล่า
อืม เกิดความโมโหขึ้นมา อืม อืม
เออก็นั่นแหละก็ยังไงก็เดี๋ยวรอทางตำรวจเขาตรวจสอบแล้วก็
ใช
ชัน่สูตรศพอีกครั้งหนึ่ง่เนาะแล้วก็เรียกของน้องทอยทอยเนี่ยมาสอบปากคำอีกครั้งซึ่งก่อนหน้านี้ก็มันก็มีคนแชร์มาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือผู้ตายเนี่ยได้โพสต์ผ่าน
ใช อืม
อินสตาแกรม ส่วนตัวเมื่อวันที่สามมิถุนายนแล้วก็ใน
อืม
Facebook เนี่ยจะเป็นวันที่แปดกรกฎาคมเนาะ
ค่ะ
ถึงอาการโรคซึมเศร้าแล้วก็ไบโพล่าของผู้ตาย
อืม
ก็คือผู้ตายเนี่ยมีอาการโรคซึมเศร้ากับไบโพล่ามากว่าสองปีแล้ว
อื
เออซึ่งผู้ตายเนี่ยได้โพสต์ว่าโพสต์ว่ายังไงคะว่า
ม ค่ะ
เออ
ผู้ตายได้โพสต์ผ่านไอจีว่า อ่า
อืมก่อนโดนลบ
แป๊บนึงเนาะ
ไอจี อ๋อคือเหมือนแบบเขาได้โพสต์รูปกรีดข้อมือผ่าน
อ่า
ไอจี
ใช่รูป
แล้ว
รูปทำลายร่างกาย เราไม่รู้ว่ารูปที่เอาออกมาเผยแพร่เนี่ย
อ่า
เป็นรูปที่เขาโดนทำลายร่างกาย หรือว่าเกิดการทำลายร่างกายตัวเองจากอาการของโรคซึมเศร้าเนาะ
อืม อืม ใช่ค่ะเขาได้โพสต์รูปแล้วเขาบอกว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งจากการที่เอาเราพูดพูดชื่อได้ใช่ไหม
อืม พิมพ์ พูดชื่อได้เลย
เออจากการที่พิมพ์เนี่ยโดนทำร้ายจากคนที่พิมพ์รักทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันอันนี้คือยังไงทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันหมายความว่า
อืม อืม เราไม่รู้ว่าหมายถึงแฟนคนนี้
หรือว่าแฟนคนเก่า
หรือว่าแฟนคนก่อนๆด้วย แต่ว่าอันนี้คือเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณพิมพ์กับคุณทอยทอยเนี่ย
อืม
กี่ระยะเวลานานเท่าไหร่แล้ว
เออ
ถ้าถ้าสองปีแล้วเนี่ยก็คือ
นั่นแหละ อืม
ตั้งแต่ที่คุณพิมพ์เป็นโรคซึมเศร้า
ใช่
อ่า
อ่าเขาบอกว่าโดนทำร้ายจากคนที่พิมพ์รักทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันนั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นในการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าและไบโพล่าของ
อืม
คุณพิมพ์เนี่ยเป็นเวลากว่าสองปีเออ
อืม
แล้วก็แบบคุณพิมพ์บอกว่าโรคเนี้ยไม่มีใครอยากเป็นเออโรคนี้เป็นโรคที่บางคนไม่เข้าใจโรคที่ทำให้คุณพิมพ์เนี่ยฆ่าตัวตายมาเป็นสิบสิบครั้งแล้ว
อืม อืม
ก็แสดงว่าเขาก็คือแบบพยายามฆ่าตัวตายมาหลายค่รั้งแล้ว
ใช อืม
แล้วเขาบอกว่าโรคเนี้ยพังชีวิตพิมพ์แทบทุกอย่างเลย
อืม
พิมพ์ต่อสู้กับโรคนี้เนี่ยพยายามที่จะหายมาตลอดแต่ก็จบตรงที่แบบพังชีวิตตัวเอง
อืม
เออนั่นแหละแล้วคุณพิมพ์ก็บอกว่าเราก็ดันไปรักใครมากกว่าตัวเอง
อืม
ตัวเองเสียจนเขาเนี่ยเข้ามาพังชีวิตเรา
อืม
อืมเชื่อเถอะว่าไม่มีใครเนี่ยอยากเป็นโรคนี้เออแล้วก็แบบ
อืม เขาบอกว่าโรคนี้เหมือนมันทำให้เรารัก
เนี่ยเขาบอกว่า
รักคนอื่นมากกว่าตัวเรา
อืม
อืม
ใช่แล้วเขาบอกว่าเนี่ยมีคนชอบพูดกับพิมพ์ว่า
อืม
มีทุกอย่างแล้วเนี่ยทำไมยังไม่หยุดเออทำไมถึงแบบเป็นอะไรแบบนี้เออแล้วคุณพิมพ์บอกว่าไงคะ
ทำไมยังไม่หยุด อืม คุณพิมพ์บอกว่า พวกคุณเคยได้ยินคำว่ามีทุกอย่างแต่ไม่มีความสุขไหม
อื
มีแต่คนถามพิมพ์ว่าทำไมไม่รักตัวเองไม่รักคนรอบตัวบ้างหรอ
ม ค่ะ อืม อืมค่ะ
รักสิ พิมพ์รักคนพวกนี้จะตาย แต่เข้าใจไหมคำว่าเซลล์สมองมันไม่ปกติ
ค่ะ
มันพัง กระบวนการการคิดมันไม่เหมือนคนทั่วไป พิมพ์อยากให้เคสของพิมพ์เป็นตัวอย่าง ให้ทุกคนเข้าใจ คนป่วยประเภทนี้โดยเฉพาะคนที่คุณรักนะคะ
อืมใช่
อ่ะ
เนี่ยอยากบอกเลยว่า คือคนที่เป็นโรคพวกเนี้ย ก็อย่างที่คุณพิมพ์บอกนั่นแหละ มัน มันผิดปกติที่เซลล์สมองในการสั่ง่การ
ใช
มันไม่ใช่แบบอันนี้มาจากเขา มันเป็นแบบความผิดปกติของเซลล์เนาะ
ใช่ ถ้าใช้คำแบบบ้านๆคือตรรกะความคิด
อืม
มันจะไม่เหมือนคนที่ไม่ได้ป่วย
ใช่ แล้วซึ่งมันมาจากเซลล์สมองที่สั่งการไม่ใช่ตัวเขาอืม
อืม ใช่ อืม
ใช่ แล้วก็คุณพิมพ์เขาบอกว่ายาที่ดีที่สุดของโรคนี้เนี่ย ก็คือความรักแล้วก็ความเข้าใจ
อืม
เนาะ อืม นั่นแหละ เพราะว่าคนที่เป็นโรคพวกเนี้ยเขารักตัวเองไม่ได้
อืม ใช่แล้วก็คุณพีมีการบอกว่าอย่าเห็นว่าโรคนี้เนี่ยเป็นเรื่องตลก
อืม เป็นเรื่องตลกอ่า
อย่าเห็นว่าคนป่วยโรคนี้เขาแค่อยากเรียกร้องความสนใจ เพราะบางทีถ้าวันหนึ่งเขาฆ่าตัวตายสำเร็จ คุณจะไม่มีทางกลับมาตลกได้อีก
ใช่
อืม
แล้วบอกว่าอย่าดูถูกความเจ็บปวดของใคร ถ้าไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง สิ่งที่พิมพ์เจอเนี่ยมันหนัก หนักเกินกว่าผู้หญิงคนนึงเนี่ยจะต้องเจอจริงๆ และก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยความทรมานเนี่ยมันจะจบลงสักที
อืม อืม
อืม ก็แบบน่าเสียใจนะ
ใช่ ก็ต้องบอกว่าใครไม่เป็นเองอ่ะ
ใช่
จะไม่มีทางรู้เลยว่าโรคเนี้ย
อืม
มันแบบมันพาเราดิ่งแค่ไหน
ใช่ แล้วทางด้าน
อืม
ซึ่งใน Instagram เนี่ยได้โพสต์วันที่ แปด กรกฎาคมนะ
อืม
แล้วทางคุณแม่เนี่ยก็ได้ แล้ววันที่ เอ๊ะ วันผ่าน Instagram เนี่ยวันที่ สาม มิถุนา
อือหือ
ซึ่ง ทางคุณแม่ของคุณพิมพ์เนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจของคุณพิมพ์ว่า
อืม แม่รักที่สุด และพร้อมจะเข้าใจนะคะลูกอืม
อ่า อืม นั่นแหละ
เป็นห่วงแบบเราก่อนอื่นเราต้องแสดงขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของคุณพิมพ์ด้วย แล้วก็
ใช่
เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้คุณทอยทอยอ่ะตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจแต่ว่ามันสุดท้ายผลลัพธ์มันเป็นแบบนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้
ใช่ค่ะ เนาะมันก็แบบเรื่องน่าเศร้า
ใช่ และส่วนตัวเนี่ย เมื่อเช้าเข้าไปส่องใน Facebook ส่วนตัวของคุณพิมพ์มาที่แบบหลายคนเขาแบบแบบออกมาแสดงความเสียใจด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เรายังเห็นว่าเหมือนเขาพยายามที่จะเข้มแข็ง
อืม
เออ ไปเที่ยวกับเพื่อนไปเฮฮาอะไรเงี้ย ก่อนช่วงที่จะมีโควิดมา
ค่ะ
เหมือนพอพอโควิดมาด้วยอาการซึมเศร้าของตัวเองด้วยมันเลยทำให้แบบว่ามันดิ่งลงเรื่อยๆเนาะ
อืม ค่ะ อืม นั่นแหละ
อืม แล้วก็ยิ่งแบบพอแฟน เราไม่รู้ว่าอันนี้เกี่ยวไหม พอแฟนเขาเป็นคนในวงการบันเทิงเป็นคนสาธารณะ มีสาวๆเข้ามาชอบมากขึ้น
ค่ะ อา
มันเลยยิ่งทำให้แบบ
ก็อาจ เป็นความหึงหวงอะไรอย่างงี้
ใช่ความหึงหวงมันก็เกิดขึ้น
อาจหรือเปล่า อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ก็ต้องรอแบบ
ใช่ หรือว่าก่อนหน้านี้หนุ่มหนุ่มทอยอาจจะอยู่ในวงการอยู่แล้ว
อีกทีหนึ่ง
แต่ว่าคุณพิมพ์เนี่ยยังไม่ได้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ อา
เขาก็เข้าใจได้ เพราะมันเป็นมันคืองานแต่พอป่วยปุ๊บก็อย่างที่คุณพิมพ์บอกว่า
อืม
อ่า เซลล์สมองและตรรกะความคิดมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม พอป่วยแล้วเซลล์สมองมันทำงานผิดปกติ
อืม อืม
มันทำให้เราฟุ้งซ่านได้มากขึ้น
อืม
ใช่
แล้วเขาบอกว่า เห็นมีคอมเมนต์ใน Twitter เนี่ยเขาบอกว่าน้องพิมพ์เนี่ยไม่ได้เพิ่งเป็นโรคซึมเศร้ากับไบโพล่าเพราะทอย
อืม อืม
เป็นมานานแล้ว เพราะโดนแฟนเก่าคนก่อนๆทำร้ายร่างกายแบบรุนแรงมากๆ
อื ม
แล้วน้องก็พยายามรักษาตัวมาตลอด เออ น้องต้องเจอต้องผ่านอะไรมาเยอะ เอออะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละ
ก็แสดงว่าโดนทำลายละทำลายทางร่างกายร่างกายและจิตใจเนี่ย
จิตใจ
มาตั้งแต่แฟนคนก่อนๆแล้ว
อืม
มันเลยสะสมมาเรื่อยๆ
นั่นแหละ ใช่ค่ะ นั่นแหละก็แต่นะเนาะ
อืม
ไม่อยากให้แบบ แต่ก็ไม่อยากให้แบบพาดพิงถึงผู้ตายเยอะเพราะว่า
ใช่
ผู้ตายเขาแบบ
เขาออกมาพูดอะไรไม่ได
ใช่เขาออกมาพูดอะไรไม่ได้แล้ว
้ อืม
อืม อะไรยังไงมาดามเม้าท์ก็ขอแบบ
แสดงความเสียใจ
แสดงความเสียใจกับทางครอบครัวคุณพิมพ์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าทางกฎหมายเนี่ย จะเอ่อดำเนินคดียังไงกับหนุ่มทอยท่
อ่า ใช
อย แล้วก็หนุ่มทอยทอยเนี่ยจะให้ปากคำกับเรื่องนี้ยังไงนะคะแล้วก็เอ่อวันนี้
อืม ค่ะ
คุณเอมมี่แม็กซิม
อืม
จัดแถลงข่าว
ค่ะ
เรื่องเอ่อคดีของหนุ่มทอยทอยที่เกิดขึ้นเช้ามืดวันนี้นะคะก็
อ่า ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าตอนนี้ทีมข่าวเราอ่ะอยู่ที่หมายแล้ว และถ้าเอ่ออาจจะมีไลฟ์สดทางเพจของมาดามเม้าท์นะคะ
ค่ะ
ใครที่สนใจในข่าวนี้เนาะแล้วก็กำลังติดตามอยู่
ใช่ใครที่ติดตามอยู่เนี่ยจับตาดูให้ดีในที่เพจเราเลยค่ะ
อืม ใช่
เดี๋ยวเพจเรามีไลฟ์สด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะ
มา
มาเป็นเรื่องที่ต่อไป ตอนนี้คนดูกี่คนคะ
คนดูกี่คนละคะตอนนี้ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
อ่ะ มา
อ่า เข้ามาเม้าท์มอยกันได้นะคะ
ใช่ เรื่องต่อไปก็แซ่บไม่แพ้กันอาจจะไม่เรื่องถึงแบบคอขาดบาดตายแต่ก็ค่อนข้างอยู่รุนแรงเหมือนกัน
อ่าเรื่องต่อไป อ่า
เพราะว่าเป็นกรณีของสาวน้ำพัชรพรหรือว่า
ค่ะ
น้ำมิสแกรนด์นั่นเอง
อ่า คุณน้ำมิสแกรนด์ ซึ่งหลายคนก็จะเห็นเนาะว่าเขาออกมาไลฟ์
อืม
call out
อ่า
ถึงการทำงานของรัฐบาลทุกวัน
ใช่
ใช่
ไรด้วยเอ่ออารมณ์
ค่ะ
และคำพูดที่ค่อนข้างรุนแรง แต่บางคนก็รู้สึกว่ายังแรงได้อีก
ค่ะ อ่า
เอ อ อ่ะ อย่างเมื่อวานเราต้องเราเกริ่นก่อนเลยว่าเราเนี่ยคือคนหน้างาน
ค่ะ
เราไปที่งานมาไปที่สอนอนางเลิ้งนะคะ
อ่า
เมื่อวานเวลาบ่ายบ่ายโมงครึ่ง
ค่ะ
คุณน้ำพัชรพรแล้วก็อ่าบอสณวัฒน์เนี่ย ได้ไปถึงที่สอนอนางเลิ้งเวลาบ่ายโมงครึ่งโดยประมาณ
ค่ะ
แล้วก็พอมาถึงแล้วก็เข้าไปรับฟังข้อกล่าวหาเลย แล้วก็ออกมาจากสอนอเนี่ย
ใช่ค่ะ
เวลาบ่ายสอง
อืม อืม
แล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อประมาณว่า แบบก็รับฟังข้อกล่าวหาทุกอย่างแล้วแต่คุณน้ำปฏิเสธ
เอ่อซึ่ง อ่า ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ซึ่งข้อกล่าวหามีทั้งหมดสามนะ
อืม
สามข้อกล่าวหานะคะ
อืม
ก็คือ หนึ่ง หมิ่นประมาท สอง หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา แล้วก็ สาม ก็คือในความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์อ่า
อืม
ซึ่งคุณน้ำก็คือปฏิเสธทั้งสามข้อกล่าวหา
ใช่ อืม
อ่า แล้วก็ทั้งยืนยันว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ยังคงเดินหน้าเป็นกระบอกเสียง
ใช่
เพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลต่อไป
อืม
ไม่หวั่นแม้ว่าจะถูกดำเนินคดี
อืม
ซ้ำ อืม ทางนี้ยืนยันว่าการกระทำของตัวเองเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะทำลายรัฐบาล แค่ต้องการสะท้อนความจริงเช่นเรื่องของวัคซีนที่ประชาชนเนี่ยไม่สามารถเลือกที่จะฉีดได้
อืม
ส่วนขบวนการหลังจากนี้เนี่ยที่พนักงานสอบสวนจะทำการรวบรวมพยานหลักฐานส่งให้อัยการเนี่ยมีคำสั่งในวันที่
อืม
หก กันยายน หากอัยการสั่งตนเนี่ยก็พร้อมที่จะตุก
อืม
ก็พร้อมที่จะติดคุกเช่นเดียวกัน
อืม ทางบอสณวัฒน์เนี่ยนะคะ
อืม
ได้บอกว่า
ค่ะบอกว่า
เอ่อ บอกว่าสิ่งที่พยายามพูดออกไปหรือว่าสื่อออกไป คอเอาออกไปเนี่ย มันคือความจริง
ค่ะ
ที่มาจากความรู้สึกของเราที่เราได้รับผลกระทบ
อืม
และทางบอสณวัฒน์ได้บอกอีกว่าตอนนี้น้ำคือผู้ต้องหาอย่างเต็มตัวในวัยยี่สิบสาม
ค่ะ
ปี และมีการขึ้นศาลครั้งแรกในวันที่
อืม
หก กันยายนนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าหากแพ้คดีเนี่ยต้องถูกจำคุก ซึ่งทางคุณน้ำเองเนี่ยได้ยืนยันว่าพร้อมจะติดคุกถ้าผิดจริงและจะไม่หยุดเคลื่อนไหวในแบบของตนเองนะคะ
ค่ะ
ยังคงทำต่อไปเนาะ
ค่ะ
เอ่อ ในฝั่งของคุณน้ำเนี่ยเขายังยืนยันแบบว่าเขาจะขอเอาออก เขายังจะขอเอาอยู่
ขอเอาต่อไป
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นกระบอกเสียง
ค่ะ ค่ะ
ให้ทั้งตัวเขาเองและประชาชนที่ไม่ได้มีกระบอกเสียงใหญ่เท่าเขา
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นรัฐบาล
ใช่
เรามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ในมุมของเราในการทำงานของเราของเขา
ใช่มันมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ได้จริงๆนะ เออ
ใช่ เขาถึงบอกว่าเราประชาชนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลทุกคน
ค่ะ
อืม แล้วนี่คืออะไรคือการแจ้งความจับประชาชนในการปิดหูปิดตาขนาดนี้
เออใช่ คือรัฐบาลชุดนี้เนี่ยบอบบางขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ใช่
ใช่ซึ่ง
คืออย่างตอนที่ออกกฎหมายมาว่าห้ามสื่อทำนู่นทำนี่
ค่ะ อันนี้ก็เป็น
เรายังรู้สึกแบบว่า เอ้ยมันเกินไปอ่ะ
ใช่ คือมันเป็นหน้าที่ของเราอะ
เออ ใช่
ใช่ คือถ้าเราไม่เป็นตัวการในการสื่อสารเนี่ย คุณจะรับรู้ถึงปัญหาไหม
อืม ใช่
เพราะว่าขณะที่เราเป็นตัวการในการสื่อสารเนี่ย คุณยังไม่ค่อยรับรู้ถึงปัญหาเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ ต้องเขาต้องเข้าใจก่อนว่า เวลามีข่าวอะไรออกมาแล้วถ้าสื่อไม่ทำข่าวเนี่ย
ค่ะ อืม
สื่อจะโดนประชาชนด่าก่อนว่า ข่าวบ้านเมืองทำไมไม่ไปทำไม่ไปแบบ เป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนได้รับรู้ข่าวสารบ้างแต่พอเป็นข่าวแบบดาราผัวผัวเมียเมียทำไมทำกันจัง
เออ ใช่เพราะว่าจะค่ะ อา เออ
อ่ะหนึ่งคือสื่อโดนด่า
นั่นแหละ
คุณไม่ได้โดนด่าแทนสื่อไง
ใช่ แล้วจากที่เรียนมาเนี่ย
เออ
สื่อมีหน้าที่ในการตรวจสอบนะ
ใช่
เออ <sighs> สักพัก
มาเลยจ้ะอืม
ไลฟ์ตัดเน็ต
ตัดเน็ตเลยจ้ะ
เออตัดเน็ตเฉยเลย
อยู่อินเดียหรือเปล่านี้
เออ นั่นแหละ
อืม ก็ขอความเป็นธรรมให้พวกเราด้วย พูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ขอความเป็นธรรมให้พวกเราด้วย เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ข่าวทุกอย่างที่เรานำเสนอไปเนี่ย มันคือจรรยาบรรณ ต้องพูดอย่างนี้เลยมันคือจรรยาบรรณสื่อ
เออ
ไม่มี fake news แน่นอนเพราะว่าก่อนที่เราจะเอาข่าวอะไรลงหน้าเพจเราเนี่ยเราตรวจสอบอย่างดีแล้วเพราะเราเองก็ไม่ได้อยากให้เพจเราปลิว
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่
อืม
เราก็อยากเป็นสื่อที่ดีเออ
อืม
เราไม่แบบไม่ fake news
ใช่ที่แบบที่มาปิดหูปิดตาเราอย่างเงี้ยคือเพื่อคือแค่ตัวเองรับไม่ได้หรือเปล่าต้องถามก่อน่ต้องถามย้อนกลับไปว่าตัวคุณเองคุณรับไม่ได้หรือเปล่ากับการที่ทุกคนเขารู้ทุกอย่างแล้วเขาเห็นในมุมต่างๆแล้วเขาไม่ได้แบบหูหนวกตาบอดเหมือนแต่ก่อนแล้ว
อืมใช อืม ใช่ค่ะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยคุณน้ำเนี่ยก็ได้ออก
อืม
เมื่อคืนใช่ป่ะที่คุณน้ำได้ออกมาไลฟ์สดอีก
อืม
ด่ากราดถึงดารารุ่นใหญ่ที่เคยออกมาเป่านกหวีดก็มี
อืม
มีคุณนกจริยานะคะ และสามีคุณจอนนี่
อ่า
คุณท็อปดารุณี แล้วก็นางแบบตัวแม่อย่างลูกเกดเมทินีค่ะ
อ่า
ที่ได้ ใช่แล้วก็มีการแบบ เออโชว์รูปผ่านในไลน์เลย
อืมไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า
อ่าประมาณนี้อ่า ใช่แล้วก็
อืม
โอ้ยจะอ่านไม่กล้าอ่านเลยอ่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะรุนแรง
รุนแรงเพราะว่าใช้คำที่ค่อนข้างรุนแรงถ้าเราเอา
เออ
ถ้าเราเอาคลิปมาเนี่ยก็จะบอกว่าไงต้องเซ็นเซอร์กันอย่างหนักเลยทีเดียว
เอออ่ะ เราพยายามอ่านให้
อืม
soft ลงที่สุดละกันเออ
อ่า
เขาบอกว่าขอแยกเรื่องดาราสลิม เออ เขาบอกเกลียด เกลียดคุณมากเออ
อ่า
ที่คุณมาเป่านกหวีด เอาพวกแบบบัฟฟาโล
<laughs>
<laughs> เอาพวกแบบเออเนาะ ที่มีเขาอ่ะเออ
เออ เออ
มาบริหาร แล้วแบบ เออ ห้ามมาอะไร ห้ามมาร้องเด็ดขาด
ไหน ถึงตรงไหนแล้ว
เนี่ย
เออเขาบอกว่าแล้วห้ามมาร้องเด็ดขาด
เออ
ถ้าจะมาตบมือจะต้องสรรเสริญจะมาด้อยค่าในตัวเองเคยเป่าไม่ได้เพราะเป่าลากมาอ๋อเหมือนแบบว่า
เออ อืม
คุณที่เป็นคนเป่านกหวีดเนี่ยคุณรู้หรือยังผลกรรมที่คุณทำเนี่ยมันลากสัตว์ที่มีเขามาบริหารประเทศ
ค่ะ เออ เออ
เออก็ถือว่าเดือด
นั่นแหละ ใช่ ถ้าใครอยากฟังแซ่บๆเนี่ย
อืม
ไปฟังที่ไลน์ได้ละกัน
ไลฟ์เอ่อไลฟ์เพจไม่แน่ใจว่าเพจของคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลหรือเปล่า
เออ นั่นแหละ ไปตามดูกันได้ค่ะ
อืม
อ่ะ เมื่อกี้เห็นมีคอมเมนต์มาบอกว่า
ใช่ อืม
เห็นใน Twitter มีคนบอก มีแฟนคลับบอกว่า ทอยทอยสู้ๆนะ
อ๋อ
เออ นั่นแหละ
แฟนคลับของหนุ่มทอยทอยเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่า
เออซึ่ง
น้องเป็นดารานักแสดงวัยรุ่นที่เล่นซีรีส์วายด้วย
เออซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ซึ่งหลายคนเขาบอกว่า
อ่ะ
มันได้หรอที่ออกมาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
เออ มันก็แปลกๆ แล้วก็แถมยอด follower ของหนุ่มทอยทอยเนี่ย เพิ่มสูงขึ้น
หืม
เออ คือ หลายคนเขาเลยแบบ เฮ้ย ไปติดตามได้ยังไงอ่ะเอออะไรแบบเนี้ย
อืม
คือมัน แบบเนี้ยมันเหมือนเป็นการสนับสนุนนะ อะไรแบบเนี้ย
อ๋อนี่ไงผู้ติดตามขึ้นเป็นหกสิบแปดจุดสามเค
ไม่เยอะกว่านี้อีก
เยอะกว่านี้อีกเหรอ
ใช่ มีเจ็ดหมื่นกว่ามั้ง
อือหือ
นั่นแหละก็คือแบบ อืม
ทำไม
นั่นแหละ คือก็เขาก็งงว่าแบบ
อุ้ย
เออ ยังไง
เขาบอกว่ามีอันนี้เขาบอกว่า หดหู่มาก
ค่ะ
อ่านข่าวของข่าวอ่านข่าวของช่องหนึ่งเมื่อเช้านะคะแล้วแม่บอกว่าแม่เขาเนี่ยใจสลายมากเพราะว่าเอ่อเมื่อวานตอนเช้าทำทำแกงเขียวหวานไว้ให้ลูกสาวแล้วบอกลูกสาวว่า
อืม อืม อ่าใน ใช่ในสตอรี่เนาะ
บอกลูกสาวว่าเสร็จแล้ว
ค่ะ
แต่พอตกดึกมาแล้วเห็นข่าวเช้ามืดก็คือลูกเสียแล้ว
อืม
อืม
สงสารน่ะ เนาะ เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เนาะ
ใช่ อืมคนแม่ก็ฝากลูกสาวไปให้ให้กับผู้ชายที่คิดว่าเขารักลูกของเราแต่สุดท้ายก็ก็นะก็มารอดูกันต่อไปว่าเอ่อคดีเนี้ยจะเป็นยังไงปากคำหนุ่มทอยใช้ปากคำยังไงเนาะแล้วก็ถ้ามีหมายเนี่ยเราไปแน่นอน
อืม ค่ะ ใช่
อืม
ติดตามที่เพจมาดามเม้าท์ได้เลย เดี๋ยวเราจะพยายามเนาะ
ใช่ อ่ะ
ที่จะแบบสื่อสารให้กับคุณผู้ชมทุกคนได้รับ
ใช่ ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองเราตอนนี้เนาะก็ผู้ติดเชื้อค่อนข้างสูง
สูงมากขึ้นเรื่อยๆ
มากๆอืมแล้วก็เพิ่มขึ้นทุกวัน
อาจจะแตะสามหมื่นหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบเนี้ย
ใช่ อืมอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะอย่าไปในที่ที่คนเยอะๆแล้วกันแล้วก็
ใช่
ตอนนี้เขาบอกว่าทางทางทางกรมอะไรสักอย่างที่บอกว่าให้สวมแมสสองชั้น
ค่ะ
ก็มีคนออกมาพูดว่านี่มันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ใช่
มาสั่งให้เราสวมแมสสองชั้นแต่ทำไมคุณถึงไม่ทำให้เราเลิกสวมแมส
อืม อ่า
อืม
ถูก ก็คือ
ก็ฝากไว้
การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือวัคซีน
ใช่
วัคซีนเท่านั้นค่ะ
อืม
ฝากไว้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ อ่ะ
อ่ะ
สำหรับวันนี้ก็
ก็จบลงแล้วสำหรับประเด็นวันนี้นะคะ
ใช่
ยังไงก็ขอฝากรายการไหนเม้าท์ซินะคะ
อืม
ทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์เวลาเที่ยงตรงนะคะ พบกับแบมกับพี่ฝนแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่าพี่มิว
อ่าก็จะสลับกันมาเนาะแต่ถ้าวันไหนมีประเด็นแบบฮอตฮอตเราก็อาจจะมาเลยทันทีก็ฝากจับตาเฝ้าเพจของเราไว้ด้วยนะคะฝาก
อ่าก็สลับกันไปสลับกันมานะคะ เออใช่ ใช่อย่าพลาดเลย
อืม
เพราะว่าถ้ามีประเด็นแบบแซ่บมาเนี่ยเราจะไลฟ์ทันทีเลย
ติด เออ
เออ มาเมาท์มอยกัน
เนาะ ใช่ฝากติดตามเพจพวกเราด้วยนะคะเพจมาดามเม้าท์ค่ะแล้วก็
ใช่ YouTube มาดามชาแนลค่ะ
อืม
ไอ จี มาดามเม้าท์ แล้วก็ TikTok มาดามเม้าท์เหมือนกันนะคะ
อ่า
เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารบันเทิง
ใช่ค่ะ
แล้วก็
อืม
เรื่องราวแซ่บๆ เรื่องราวเมาท์มอย
เนาะ อืม
ผัวผัวเมียเมียอักษรย่ออะไรต่างๆ ที่หลายคนชอบ
<laughs> เออ
ไม่พลาดแน่นอน รับรองว่ามาดามเม้าท์เนี่ยเต็มให้คุณแน่นอนค่ะแล้ว
ใช่ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะเราจะได้แบบว่าเออทุกคนชอบอ่ะเราจะได้ทำต่อไป
ใช่ ค่ะ ยังไงวันนี้แบมกับพี่ฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ